ก็สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม กับช่องเลือดบ้านนอกครับ <laughs> ลุกมาก็ต้องยืดเส้นยืดสายกันหน่อยครับ ก็วันนี้ก็ครบ หนึ่งวันครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ สำหรับควายน้อย แข็งแรงดีครับ ตัวแม่มันก็ ฉีด คาโตซาน ไอดีสาม อี แล้วก็ มีเพนไดสเต็ปครับ ป้องกันไว้ การอักเสบครับ ฉีดไปสามเข็ม เนี่ย สังเกตดูถ่ายมันจะเป็นปกติแหละ มันจะกลับขึ้นสภาพเร็วครับสำหรับควาย วันนี้ก็เลี้ยงเป็น เลี้ยงอยู่ในคอกครับ สำหรับแม่นน ช่วงเจ้าในฝนยังมาตกเลยครับ ตัดหญ้ามาให้กินได้อยู่ ตัดเป็นหญ้าแพงโกลาครับ ขนมาให้กิน อันนี้ตัวอันนี้ก็กินหญ้าแพงโกลาเหมือนกัน แต่มันนี่มันกินนักครับ กินมาพอแหละฝนตกมาก่อน ตัดได้น้อยเดียวครับ ดีที่ว่าขนมาให้มันหนุนตัน ข้อดีของหญ้าแพงโกลาคือตัดเสร็จกินได้เลยครับ ขนมาให้ตึงวัวตึงควายกิน ทยอยตัดออกครับ มันก็กินหญ้าแพงโกลามาสองวันแล้วนะสำหรับควายมันนี่ ฝนตกก็เริ่มหนาวครับอากาศเริ่มเย็น ควายน้อยนี่ก็นอนคด นอนล้ำง่อมเลยครับ ดูจากสภาพขนนี่มันจะ มันจะต่างกับ ควายที่เขาเป็น ต่างสายเลือดกันมาผสมครับ อันนี้นี่เทียบกันเอากับ อย่างคาราบาวอย่าง ถุงเงิน สภาพขนตอนแรกเกิดมันจะบ่เหมือนกัน อย่างตัวน้อยนี่ครับออมสินนี่ ไปไหนละนี่ครับ อันนี้เป็นลูกของไอ้กั้มเนาะแล้วก็ผสมกับถุงทองนี่มันจะปัจจัยเลือดชิดกับ สภาพขนมันจะคนละอย่างกัน นี่มาพอควายจะเป็น เกิดจากสายเลือดที่มันชิดกัน ขนมันจะออก สั้นๆยีๆครับ แต่มันก็น่ารักอยู่ ขนมันจะคนละอย่างกัน แต่มันก็ไม่ได้พิกลพิการครับ ขาหลังก็ ถ้าอย่าง คนที่ บ่เคยหันเนาะบ่เคยหันควายน้อยที่มันเกิดใหม่ก็อาจจะคิดว่า ขาหลังอ่ะ มันอาจจะพิการครับ แต่ความจริงอ่ะ เวลาควายลูกควายมันอยู่ในท้อง แข้งขามันก็จะคล้ายๆกับคนนี่นะครับ มันก็จะงอไว้ตลอดเลยเนาะมันจะบ่ได้ขยับ เวลามันเกิดออกมาใหม่ แข้งขามันก็จะมี งอพ่อง แต่มันจะบ่ถึงขั้นพับครับ พอเกิดไปสักวางสักคราวมันได้กินนมแม่มันสมบูรณ์แข็งแรง มันก็จะได้แคลเซียมไป กระดูกมันก็จะแข็งแรงขึ้นหมู่เส้นเอ็นอหย่างก็จะยืด จากที่มันอยู่ในท้องแบบงอแข้งงอขา ก็คล้ายๆกับคนแหละครับ คล้ายๆกับคนเหมือนกัน คนเกิดมาก็บางคนก็จะตักว่า เฮ้ยละอ่อนน้อยแข้งขาโก่ง ก็คล้ายๆกันนะครับ พอใหญ่มาแข้งขามันก็จะเริ่มเป็นปกติคนเดียว นี่ก็ใหญ่ขึ้นทุกวันแล้วครับคาราบาว ฝนตกให้ก่อนครับกำลังกินหญ้ากันม่วนๆตัดหญ้าแพงกุลาให้ ฝนตกนี่ปลากันหล่นปิกหมดเลย แหมสักสี่ห้าวันครับ น่าจะได้ไปเดินด้วยกันละ ถ้าฝนบ่ตกนะ ฝนตกหนักล่ำครับ คอกต่ำ คอกอยู่ต่ำกว่าน้ำ อันนี้ก็ มีห้องน้ำอยู่นี่ครับ แต่ตีนใจค้าจะอยู่ไกลพอ <laughs> ผมอันนี้ผมได้ออกแบบครับ คนเฒ่าคนขุด พอขุดปุ๊บ น้ำมันก็จะไหลตามห้องเนาะ จริงผมแนะนำว่าให้ถมดินให้สูงกว่าตีนใจค้าน้ำมันจะได้บ่ได้เข้าครับ นี่มันก็บ่ฟัง <laughs> เรียบร้อยครับ ไม่มี ฝนตก ตกหนักครับ ตกหนักขนาดเลย ฟังเสียงน้ำห้วยเหมือนจะน้ำนองละน้ำห้วยนี่ แม่หนุนต้อง รอบนี้นี่ น้ำนมหนักครับ เต้านมนี่ใหญ่เลย พอเขาฉีดพวก คาโตซานไปมันก็จะ ไปบำรุง ร่างกายตัวแม่มันตัวแล้วก็ จะส่งไปถึงลูกมันตัวครับ เวลาฉีดเข้าไปให้ตัวแม่มันก็จะ ไปกับน้ำนมตัว ไปถึงลูกตัว เอ ดี สาม อี อย่างก็เหมือนกันครับ ก็จะบำรุงระบบสืบพันธุ์ของตัวแม่มัน เป็นไดสเต็ปก็เหมือนกันก็จะส่งไปถึงลูกเหมือนกันครับแก้อักเสบ เพราะว่าลูกมันอะ สะดือเนาะมันก็จะมีปัญหาเรื่องสะดือ เพราะว่า อย่างงัวเนี่ยบางตัว ก็จะมีปัญหาเรื่องสะดืออักเสบเป็นแผล ถ้าเราฉีดตัวแม่มันปุ๊บมันก็จะลงไปกับน้ำนม ลูกมันก็จะได้กินตัวครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถึงวัวถึงควายเลย หลังคลอดครับ สามเข็ม ลักๆครับ ถ้ามีงบนัก งบประมาณซื้อยุกซื้อยานักก็ สักเดือนหนึ่งก็เริ่มฉีดยาบำรุงให้ตัวลูกมันได้ครับ พวก เอ ดี สาม อี อย่างประมาณนี้ครับ แต่ก็ศึกษาเรื่องขนาดการฉีดให้ดีครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีผลเรื่องการแพ้ยาของสัตว์ด้วย ศึกษาให้ดีก่อนครับ ก่อนจะฉีด ยาบำรุงที่ผมใช้อยู่ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะฉีดให้เฉพาะตัวแม่ครับ ตัวผู้นี่ผมแทบบ่ฉีดเลย มันบ่เปลืองครับ บ่เปลืองยาสำหรับควาย แต่ถ้าเป็นงัวนี่บ่ได้ครับ งัวนี่ต้องดูแลดีครับ ดูแลให้มันถึง งัวบางตัวนี่ต้องใช้ยาบำรุงหนักครับ ช่วงเลี้ยงลูก เหมือนงัวแม่ฝ้ายผมนี่ผอมแล้วตอนนี้ ลูกกำลังได้สามเดือนอยู่ แม่ผอมจนบ่เหลือหยังละ มันจะคนละอย่างกับควายครับ แม่ฝ้ายนี่ฉีดยาบำรุงหลังคลอดไปแล้ว แล้วก็ฉีดบำรุงซ้ำไปรอบหนึ่ง คาราบาวนี่ก็ใหญ่วันใหญ่คืนครับ ไอ้เนี่ยผมฉีดยาบำรุงให้ตอนที่มันบ่สบายครับ ช่วงปลายปีที่แล้ว ถ้าใครจำได้นะ <laughs> ตอนที่มันป่วยนี่แหละครับ ผมถึงได้ได้ฉีดยาบำรุงให้มัน เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ กลัวมันเครียดครับ มันป่วย แต่มันไปกับหมู่มันบ่ได้ ก็เลยฉีด เอ ดี สาม อี ให้ครับ แค่นั้นแหละครับ บ่ได้ฉีดคาโตซงคาโตซานอย่างเลย ฉีดแค่ เอ ดี สาม อี ผมฉีดให้มัน ห้าซีซีนะ สำหรับควาย ควายตัวใหญ่ มันจะมีขนาดที่เขาระบุไว้อยู่ครับ ว่าใช้ปริมาณเท่าใด ไอ้ก้ำนี่บ่ฉีดหยังสักอย่างเลย <laughs> ยาบำรุง มีแต่ทายาอย่างเดียวครับ ไอ้ก้ำนี่ บ่ได้ฉีดเลย อันนี้ก็บ่ได้ฉีด ปล่อยให้มันใหญ่ขึ้นตามธรรมชาติครับ แต่ก็ทายาตลอดครับ ถุงเงินก็เหมือนกัน ก็จะเลี้ยงแบบเดียวกันหมดครับ บ่มีตัวไหนที่จะเน้นฉีดยา เร่งให้มันอ้วนมันใหญ่บ่มีครับ ให้มันใหญ่ขึ้นตามธรรมชาติครับ ไอ้นี่มันดูผอมนะ มันดูผอม แต่ กระดูกครับ กระดูกมันใหญ่ขึ้น ถ้าจะดูในกล้องมันจะดูผอมนะ แต่ตัวกระดูกอะ มันใหญ่มันสูงขึ้น ถ้าเทียบกับถุงเงินเนี่ยถุงเงินจะเป็นควายที่มีเนื้อหนัก มีกลิ่นหนักครับ แต่จะต่ำกว่า เริ่มต่ำละ อายุ ถุงเงินจะหนักกว่าประมาณ สี่ห้า เดือนครับ ไล่เลี่ยกัน แต่อันนี้สูงกว่าชัดเจนนะครับ เป็นลูกแม่นุน ตอนนี้ก็มีลูกแม่นุนอยู่สี่ตัวครับ ในคอกตัวปูสี่ตัว <laughs> ปูหมดเลยครับ อันนี้ก็ ฝากไว้ตัวครับ สำหรับใครที่หาควายเข้ามาเลี้ยง ก็คอยดูเอาครับ ศึกษาไป สี่ตัวละของผมตัวปูหมดครับ แม่ที่มันให้ลูกปูมันก็จะให้ลูกปูหนัก เปอร์เซ็นต์การให้ลูกปูจะหนัก วันนี้ก็ อากาศเย็นครับ ชอบครับ ควายน้อย มันจะออก <laughs> แดงๆ ขนยีๆสั้นๆครับ ลูกควายเลือดชิดนี่ <laughs> มันจะคนละเรื่องครับตัวปุ้นครับนี่ เทียบกันเลย ขนมันจะคนละอย่างครับ เดี๋ยวก็ จะคอยอัปเดตให้พอตอนมัน ใหญ่ขึ้นครับ ตอนมันเติบโตขึ้น ว่ามันจะเป็นควายแคระก่อน <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ